ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็จะไปขอโชคปู่นาคนะคะก็เป็นวันศีลน้อยนะคะท่านผู้ชมคะก็คือวันโกนเนาะเด็กน้อยวัยรุ่นสาวไปขอใส่เห็นบ่ลูกบ่เห็นก็เอาธูปไปเอาธูปเข้าไปใกล้ๆปู่
สู้ให้ปูแล้วบ่
จุดแล้วจุดเบิดแล้ว
ต้องหักกับมาโว้ย
อ่ะ เดี๋ยวรอให้ตัวส่ง
ไปหาน
อ่ะอยู่ซื่อๆลูกมันหูคือหยังถ้ามาหาปู่ถ้ามาหาปู่เพิ่นนอนลูกตัวอิหยังล่ะลูก
หมดกัด
เตียงกัดบ่ลูกใส่ใส่นี่ดิออกไปแล้วออกไปแล้ว
แดดสุ่ม
ใส่ เนี่ยมดแดงกัดมันบ่
ปูขาปูขา
ใส่แดงกัดใส่
มดแดงสุ่มบ่
มันตา
มดแดงสุ่มกัดบ่
ไปแล้วใจนี้แล้วใจนี้แล้ว
อืมเอ้ย
เห็นมาลูกต้องจุดเทียนใกล้ๆเอาจุดเทียนเอาจุดเทียนมาใกล้ๆ
มดแดงกัดไปเลย
จับหามันกันนะยายเอ้ยอย่าล้มเลยปู่ลูกหลานสิเบิ่งตัวเลขเฮ็ดจังไดฮึ
ตัวไหนล่ะ
60หรือหยังนี่เอาเลขหยังนี่เห็นบ่ลูกเดี๋ยวให้หลานเป็นคนเบิ่งนะคะให้หลานเป็นคนเบิ่งโอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นนี่ก่อน
อืม อืมกัดที่เห็นคิดมากนะ
เออขึ้นมาให้ลูกให้หลานเอาแป้งใส่อีกบ่ลูกเอาแป้งใส่อีกก็ได้เด้อเดี๋ยวให้ลูกให้หลานก่อนเบิ่งก่อนหวยลาวเด้อปู่เด้อหวยลาวหวยลาวพัฒนาฟังลาวฟังแม่น้ำโขงเฮา
อืมให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปู่เด้
มื้อนี้วันศีลน้อย
อ
เห็นบ่ยาย
มาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปู่เด้อปู
ผู้ใดเหล่าเงินมาซื้อโศกกับปู่นี่
่ กู
บ่โอ้เงินมาซื้อโศกกับปู่
เงินซื้อโชคกับปู่เด้อปู่เด้อให้เขาเด้อเงินเก่าให้เอาใส่ไว้ให้แล้ว
ยายเห็นบ่มาแม่ ยาย
เห็น
มา
ส่องบางทีก็เห็นดอก
เดี๋ยวให้หลานน้อยเบิ่งก่อน
นี่เห็นกระบวยน้ำเพิ่นบ่ห้อยอยู่ นี่กระบวยน้ำ
เออ เจ้าคือดีแท้
ลุงเพิ่นเอามา
โอ
เห็นบ่น้ำใส่น้ำสมัยเก่า
้คือดีแท้ ปาดเออกระบวยน้ำสมัยเก่า เพิ่นเอามาให้
น้ำบ่หัวเด้ ใบตันเขาเหี่ยวเฮ็ดจังได๋จังบ่หัว
บ่ฮู้
น้ำเด้อยู่ในนี่เอ๊ะเห็นไหม อันละ30 บาทของเพิ่นซื้อมึงว่าบ่แพงบ่ เดี๋ยว เขียนในนี้ให้นำเบิ่งดอก เด้ เด้เดี๋ยว
เห็นบ่ลูกอ่ะถือไว้เดี๋ยวน้า
เห็นหนูแค่เลข5ตัวเดียว
เป็นเลขห้าตัวเดียวอ่ะนั่งซะก่อนลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้น้าเอาแป้งใส่ให้เพราะว่าน้าเป็นคนเอาใส่อันเที่ยวนั้น แล้วปอมองไปปอเห็นเลยแม่นบ่ ปู่จ๋าปู่จ๋าปู่นาคจ๋า อ่ะ
ไปแล้วปอไปหาปอแล้ว
ขึ้นตัวเลขมาให้ลูกให้หลานเห็นคักๆเด้อปู่เด้อลูกอ่ะ เก่าขึ้นมาให้ลูกได้ละใส่แป้งจังซี่เนาะยาย
ลาวพัฒนาเด้อปู่เอ้ย ลาวเด้มื้ออื่นวันที่6
เขียนขึ้นมาให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ เสียบหูเสียบตาเบิดแล้วล่ะ <laughs> ถูก
เสียบตาย <laughs> คุณตากูยังพิการ
เออนั่นล่ะเพิ่นสิให้ตาทิพย์
ยายตาพิการ
ตาทิพย์
1 2 3 4บ่หัก
เงินสิเฮ็ดพานดอกไม้มาให้ปู่มื้ออื่น
หัก นี่ไป31เนาะ35วะ เดี๋ยวแต่35มาออกก็คือ25 25เด้นี่25เด้บางกัง มันสิชี้ให้เบิ่ง
เห็นแต่5ตัวเดียว
บ่
25 25
หลานเห็นห้าตัวเดียว
25
บ่25อีกแล้วบ่โอ้ยโอ้ย
นี่นี่นี่
ฮะ
นี่2นี่5ตากนี่25
โอ้ บ่ได้ลูบแป้งก็เห็นห้าตัวเดียวบ่ลูก
เอ้ย25 25นี่ตายายหน่อยตา
หึ โอ้ยายเห็น 25
ยายหน่อยตาทิพย์นี่2นี่5
ยายเห็น25หลานเห็นห้า
แนมไปจั่งซี้ยังชัดเจน แนมไปข้างจั่งซี้ชัดเจนแต่ 25
อุ้ยแม่นอีหยังล่ะนี่จับข่อย
แม่ง
แม่นอีหยัง
ใส่คอกูเดี๋ยวบัดนี้ 25 25 35นี่ละ
โอ้ย ธูปขึ้นมาหาแต่คนเถอะเนาะธูปก็ได้
สองอย่างนี่ล่ะ
แม่งยัง
จากแม่งหยังนี่ลูก
แมงสาบ
บ่
แมลงสาบ
มันสาบหยังคือเป็นจั่งซั้น
ตัวใหญ่เลย
แม่นเฮ็ดหยังบักเห็บมันบ่หรืออิหยัง
มันเป็นเล่นเอาไปเนี่ย
โอ้ย
อิหยังตัวนี้แม่
นอกศาลาก็มา
เออโอ้ยนอกกระตกกระใจเบิด
นี่ศาลาก็มา
เอาอีกแล้
เบิ่งข่อยจะเห็นแต่
โอ้
วเอาอีกแล้วบ่
หาเนาะ
ยายหน่อยตาทิพย์เต็ม
หลานเห็นแต่เลขห้ายายน้อยเห็น 25
ยายหน่อยตาทิพย์
เอาเฮาบ่จุดตัวเลขบ่ยาย ตัวเลขมาจุดแม่หาเพิ่นเขียนให้
มีอยู่บ่
หามากันน่ะเป็นจั่งใดคือเป็นกำกวมแท้
มันบ่กำกวงดอกกูเห็นคักแท้
บ่เห็นยายเห็นคักๆเด้อยายตาทิพย์เห็นคักๆ
ยายก็เห็น ยายตาทิพย์ตัว
แต่เก่าจั่งซี้ล่ะอันที่ตอนที่ข้อยเห็น ตอนที่ข้อยเห็น55โอ้ถึงว่าเด้นี่ ต้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อท่านผู้ชม เอ็ดเล่ลุงช่องอิหยังก็ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องอยู่แล้วอิหยังก็รัตนาวดี นะ แล้วก็อิหยังก็ช่องเลวดีโอ้ย
ลงแล้วบ่
แต่ว่ารัตนาวดีแอดเล่เอา หวยรัฐบาลไทยไปลงแล้วเด้อยู่หั่น ไปเบิ่งเด้อท่านผู้ชม ปู่จ๋าปู่จ๋า ปู่นาคเจ้าค่ะ
เอากลางคืนนี่บอกท่านผู้ชมนี่
หวยลาวเด่นกลางคืนเอ้าเพิ่นก็เห็นแต่ว่ากลางคืน
บ่ เด้อวันที่จุดธูปเด้อท่านผู้ชมมัน
จุดธูปกันน่ะยายเป็นได คือเป็นตาเนี่ย
ตาเนี่ยกูเห็นคัก25ซื้อโลด25 35 มื้อนี้เด้มันกลับขึ้นมา
บ่ ปะปอเห็นหยังก็ปอ ปอเห็น
เห็นแปดกับห้า
8กับ5เห็น8กับ5แล้วบัดนี้ โอ้นี่สุดมีมัน8กับ5ร้านเห็นว่าเห็น8กับ5 8กับ 5 3กับ5ก็ได้เด้อท่านผู้ชม
เนี่ย
เนาะ
แปดก็ตีเป็นสามได้
8 เนาะ
สามก็ตีเป็นแปดได้
เป็นอิหยัง มันเลียอิหยังคักแน่แท้บ่เตียง
มันทำความสะอาดขนบางอย่างติด
โอ้ โอ้ย ธูปยังก็มาควรใช้ตาคักแน่แท้เนาะ มีผู้ใดเห็นตัวเลขบ่คะท่านผู้ชม บอกให้ผู้ข้าฟังนำแหน่เด้อ มื้อนี้เป็นจั่งใด แสบตาธูปติเดี๋ยวนี้ แนมหยังก็บ่เห็นแล้ว
แต่ละทางสีแดงๆ
ฮะ
เสียบใส่ละเฮาบัดนี้
เทียบอยู่ตรงหม้องเจ้าก็ได้
นี่มาเสียบตรงแป้งนี่ยาย เสียบดอกไม้นี่เป็นหยัง
เอาซั่น
ลวกมือก่อนดอกจักหน่อยนี่ เอา บอกผ่านเลขธูปมาเลยเด้อปู่เอ้ย
เอาเลขธูปเด้อบัดนี้เอ้ย
หวยลาวมื้ออื่นนี่
โอ้ย พุ่น 25 มังกังอยู่
บ่ยายเห็น 25 มั่งกลางเด้อท่านผู้ชม
พุ่น เอ้ย บ่เปลี่ยนแปลงเด้
บ่เปลี่ยนแปลงเด้อยายว่า
นั่นนั่นก็ 2 กับ 3 นี่ละ 35 25 ไปนี่ละ
บ่
เออ ซื้อใกล้ๆกันโลด
ยายเพิ่นเอาเงินมาไว้ให้ปู่พร้อม อุ้ย แม่นอีหยังน้อบัดทีนี้ โอ้ย คือเขียนให้คักแท้ยายน้อย สามตัวเลยนี่ แม่นอีหยังนี่ ยายมีห้า เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชม
เออ
มีห้า
นี่บ่ นี่บ่
เออ แม่นนี่สามตัวเลยนี่
นี่ เรียงกันลงมาพี่
แม่นเรียงกันลงไปเลย เบิ่งกันนะยาย
นี่ห้า
ฮะ
นี่
ปอมาเบิ่งให้หน้าไหมกันนะปอ
นี่คือสามแท้นี่
นี่ เรียงกันสามตัวเลยนี่ แต่ว่าห้านี่ชัดอยู่ อันนี้คือจังหนึ่งหรือหยังน่ะ คือจังห้า อุ้ย ยายเพิ่นคือเขียนให้มาฮอดพี้
ไม่ได้คือมาต่อของกู
ฮะ
กูเห็น 25 เพิ่นคือลงมาต่อ
บ่
นี่
คือห้าหลายตัวแต่ยายหรือจั่งใด
คือห้าเด้ นี่ห้า
จั่งเลขสิเบิ้ล
บ่แล้ว นี่คือห้า
ห้าอีหยัง
นี่คือสอง นี่คือห้า
นั่นแหล้ว คือเป็นจั่งซั้น เอาเขียนมาใหม่ๆปู่เขียน
เอาชัดๆเบิ่งเด้อปู่
เพิ่นเขียนให้ซะก่อน อยู่ซื่อแป้งบุบลงเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอานี่ นี่
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ
นี่ เอา นี่ยายซี้
นี่ละ
ยายซี้
นี่อันนี้
เออ นี่ค่ะ ห้า โอ้ย ยายซี้ถืก เออ เนาะ ลบไปซ้ำยายถืกหัวเลขห้าเออนั่นล่ะ
บ่เลยลบเด้ล่ะนี่เด้นี่เด้
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
นี่
นั่นล่ะ คือแป้งหลุดออกเนาะ เออ หนึ่ง สอง สาม คือจั่งเลขหยังวะ คือจั่ง 514 บ่ยาย
325
บ่ 325
อันนี้มันตัวหยังนี่ นี่ตัวเบิ่งแน่นี่
เออ
นี่ตัวเยอะถึง
โอ้ย ยายหัวนั่นยายไปถืกกลายเป็น 55 เลย หัวธูปยายไปถืก
บ่
เออ 5514หรือหยังนี่ล่ะมันแม่นอยู่บ่สิเบิ่นเอาเบิ่นอันนี้
โอ้ยก็บ่แน่ล่ะ
อ้าวเลขธูปโอ้ธูปหยังคือ โอ้ย ธูปคือมาหาคักหาแหน่แท้ โอ้ โอ้ยดินก็ใกล้สิไหลลงไหลลงแล้วเด้อเฮ็ดจั่งใดสิรางวัลที่หนึ่งล่ะบัดทีนี้ปู่ สิได้มาเฮ็ดอันนี้ให้เด้นี่ถ้ามันไหลลงไหลลงเด้เนาะยายเนาะ นั่งก็สิมื่นลงเด้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ หึ ยาย
ปูนกับทรายพ่อใหญ่เดียนมีอยู่คือบ่บอกเขามาเท
บ่ได้ ต้องเฮ็ดเป็นไอ้
ก็นั่นล่ะ
ต้องได้ตอกลงเด้นี่ซั้นมันคือหน้าดินพังลงพังลง บ่ได้เด้ปู่มันสิพังลงพังลงเด้นี่เฮ็ดจั่งใด
เทคานเนาะ
หน้าฝนมา
เนาะเทคานเนาะ
ก่อขึ้น อย่าหนีไปไสเด้อเจ้าค่ะเจ้าปู่เอ้ยอยู่นี่ล่ะ ช่วยลูกช่วยหลานให้มีโชคมีลาภอยู่บ่เซา
เพิ่นสิไปไสเพิ่นอยู่นี่แหละ เพิ่นได้หม้องเหมาะหม้องดีแล้วเพิ่นสิหนีไปไส
เออ ผู้ข้าก็มากวนแต่หวยลาวกับหวยไทยเท่านั้นล่ะ
เนาะ
เออ
กวนตัวกวนปู่ ให้โชคให้หมาน
บ่มาหาบัดสินั่งเศร้าอีกละ
ให้ลูกให้หลานตัวมาอยู่นำลูกนำหลานเนาะ
อยู่แล้วก็ ให้โชคเขาดูๆตัวเขากำลังมาแตกบึ้มๆตัวปู
ให้โชคให้ลาภหลานลูกหลาน
่ เขียนขึ้นมาให้ชัดๆโลดแล้ว
อยู่นำลูกนำหลาน
ไปเขียนบอกอีกเด้อปู่เด้อ
อยู่นำลูกนำหลานก็ให้โชคหลานตัวให้รวยให้มีตัว
ปู่ไปบ่ได้ก็ส่งตัวแทนไปเข้าฝันก็ได้ดอก
ให้มีให้รวยนำบ้านนำเมืองเพิ่นแหน่เด้อปู่เอ้ย
ดอกเงินก็บ่ได้ไปไสดอกก็ไปเติมบุญต่อบุญล่ะปู่เอ้ยเฮ็ดจั่งใด
คือเลข7ถึงให้มันหยังเด้อยู่เทิงตาเหมือนกันนะ
7นั่นแหละแล้ว71ไว้ข้อยเห็นเด็กหนึ่งอยู่เด้อ คือจั่งข้อยเห็น
7หยังนี่
อุ๊ยอุ๊ยอีแม่เลขคือจั่งเลขเปลี่ยน อุ๊ย
นี่ยายสลาย
นั่นล่ะห้านั่นก็คือเก่าอยู่นั่น ที่มันคือ514แต่ว่าเลขหนึ่งชัดเด้ยาย ยายเจ้าเห็นเป็นเลขหนึ่งบ่นี่
เจ้า
ฮะ5511บ่ยาย แม่นอยู่บ่ หลานเห็นห้าตัวเดียวนะฮะ
ชัดๆเด้อปู่อย่าเปลี่ยนเด้อ
เนาะเอาขึ้นมากันนะปู่ พี่น้องคือจั่งตอนนั้นงวดตอน วันที่หนึ่งว่าหั่น เขียนให้จั่งซี้ตั่ว ยายเจ้านั่นล่ะเอานั่นไปแต้ม ปลายธูปไปแต้ม
มันจะหนึ่งคือศูนย์คือสี่แท้ เนาะ ลงมานี่ก็เป็น2 5
ศูนย์แล้วยายหัวธูปยายไปถือ
แม่นอยู่บ่
ไปเข้าฝันโลดไปปู่ เออไปเขียนให้โลดเด้อ แม่งนี่
เบิ่งจังหนึ่งคือศูนย์คือสี่แต่นอคูณ นี่ศูนย์นี่สี่ อันนี้สองนี่ห้า
04ถือเลขสูตรข่อยแล้ว วันนี้เห็นก็จัง 14ฮะ
คือบ่ นี่นี่เบิ่งทางกลางกูนี่จังคัก
บ่
เออนี่ศูนย์นี่สี่นี่ศูนย์นี่สี่นี่
โอ้ตายายเห็นเป็น4แม่นอยู่4นั่นข่อยเห็นอยู่แต่ว่าข่อยเห็นเป็น 14
ทั้งเทิงเป็นศูนย์
บ่
ทั้งใต้นั่นเป็นสองเป็นห้า
ตอนนั้นเราเห็น5เด้คือหลายตัวแต่ยาย
เอานี่ศูนย์นี่สี่นี่สองนี่ห้า
50
เมื่อไรตัวเดียวล่ะมันอยู่ห้องไผ่ห้องมันอยู่
โอ้
เบิ่งทางผีจังเป็นเลขสี่ครับ
จาก
ทั้งกูเอียงเอียงแจง
จังนึงข่อยเบิ่ง แรกๆนั่นข่อยเห็น60ขึ้นมาเด้ตอนนั้น
เบิ่งทางมึงก็
แล้วทีนี้พอเอาแป้งใส่แล้ว
เบิ่งทางนี้ก็เป็นเลขสี่อยู่นี่นี่ศูนย์นี่สี่นี่มันไปจังสี่ไปจังสี่ก็ขีดลงนี่
บ่ นั่นล่ะเออเลข4อยู่นั่น
นี่ เฮ้ยเลขสี่สัตว์เด้อ
นั่น คือจัง45 145ยาย
04
แม่นอยู่บ่145รุ่นจนตดแตก
เฮ้อ
หยัง
อีเด้คือเป็นหนึ่งคือมึงว่า
นั่น
เฮ็ดหนึ่งหยังน้อบาดที่
ท่านผู้ชมมาเบิ่งแป้งเดี๋ยวเอาถูไปก่อนนี่ แป้งเป็นแปลกๆเห็นบ่ผู้ใดเบิ่งซอยกันนี่นี่เห็นนะ
นี่เบิ่งตัวนี้ท่านผู้ชมนี่
นี่นี่เออเบิ่งตัวนี้เห็นบ่
ยายว่าซีนน่ะนี่
นั่นล่ะเบิ่งไปเบิ่งมาข่อยเห็นเป็น145แล้วบัดที่นี่
นี่มันหยังสลับนี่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 มันหยังจะตัว
จบข่าวแล้ว หืม
นี่
จากให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอารถ จะเป็นเขียนจังได๋เด้อุ๊ยเขียนขึ้นมาใหม่เลยดิยาย
นี่
ยายเจ้าเบิ่งจะเขียนขึ้นมาใหม่เลยยายนี่ หือ
ก็ได้ปู
เออเขียนเลยเขียนขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
เขียนขึ้นมาคักๆซะ เขียนขึ้นมาปู เอามาคักๆเอา ปู ให้คักๆเด้อปูเด้อ
เป่ากันนะ
โอ้คือใหญ่ใส่ลายแต่นี่นี่ นี่
เห็นแล้วบ่
นะ นี่มึงอยู่อย่างนั้น
เนาะ
ใหญ่ใส่ลาย
เห็นเป่าเห็นใหญ่ขึ้นเนาะยาย เป่าแล้วล่ะท่านผู้ชมแล้วแต่บุญแต่ดวงแต่วาสนาเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล้
ขึ้นมาคักๆเด้อปูเด อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมื้อนี้ก็วันศีลน้อยเนาะ
ขึ้นมาปูปู
วันพระน้อยอิสระเมียว เมียวเมียวเมีย
นี่
ว
เบิ่งอันหนึ่งเพิ่นนี่มีอีเด้เดี๋ยวนี่คือเจ็ดนี่ นี่คือเจ็ดคือห้าคือสี่
นั่น
ทั้งใต้มากก็เป็นสองเป็นห้า
7514บ่ยาย อ้าว
มาแล้วนี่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 
บ่
นี่นี่
แอดเล่ยังมัก 6ยังอันนี้อยู่ในใจ66ดูยาย
นี่ นี่ โอ้
ในใจข่อย
บ่เป่าดอก
นอกจากสิฝันเด้อถ้าฝันดีจังสินี่เด้อปู่เด้อ
ขึ้นมาคักๆแน่ปู่เอ้ยขึ้นมา นี่ นี่ได้ใหญ่ใส่หลายมึงเบิ่งคักๆซอยกันนี่
514ข่อยเห็นนั่น
นี่นี่นี่เป็นเจ็ด
เออ 7นั่นขึ้นมาใหม่นั่น 7514 4 โต
เจ็ดนี่เจ็ดนี่เป็นหนึ่งก็ได้ มีหนึ่งมีห้ามีสี่
บ่7514
บ่
เออเอามานี่สิชี้ให้เบิ่งยายชี้บ่คักแอดเลสสี่อ่ะทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนา
ปุ่นปุ่นขึ้นจอไม่เราอีเด้
นี่ 7 นี่ 5 นี่ 1นี่4
โอ้ยท่านผู้ชมขึ้น เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมอยู่ใหญ่ใส่ลายอยู่นั่น
นี่7นี่5นี่1นี่4เอา
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดบอกนี่อี
ถ้าบ่ถูกบ่หยังจังใดก็อย่าว่าข่อยเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดจังใดล่ะเนาะข่อยมองเห็นซั่น
มันในใหญ่ใส่ลายเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่ตัว
อ่ะยายเสียหลายหยังสอง
นี่แม่นี่พี่นี่นี่แม่นี่แม่นี่แม่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นเห็นเพิ่นสิเห็นตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเสียงทายก่อน เสียงทายก่อนเห็นบ่เฮาว่าเสียงทายเลขสิถูกสิถูกบ่ก็ถูกอีหลีเข้าสามตัวเนาะยายเนาะ อ่ะปู่เอ้ยอ่ะขอเสียงทายนี่เด้อเจ้าค่ะเอา ถ้าตัวเลขกันสูตรเขาอีหลีนั่นกับตัวเลขกับสิถูกอีหลีนี่ให้เบาแว้ง
อ้าว
เบาเด้อปู่
ขึ้นคักๆ
คือเป็นสีหนักๆมือว่าแม่นยาย
ขึ้นมาปูขึ้นมา
เอ้ย
เอา เปิดขึ้นมาคักกว่าเก่าเด้เด้เบิ่งแน่ใหญ่สลายอยู่มึง
ถือ ไปล่าง เดี๋ยวก็ขอให้หนักเด้อปู่เด้อ
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อนี่เด้
หนักคือภูเขานี่
อนี่
หนักคือภูเขานี่ปู่
ใหญ่ใส่ลายอยู่นี่นี่
หนักคือภูเขานี่อู้ยาย ยาย ยาย
ว่าจังได
เอา
ให้ถือกลางสิ
เขาบ่ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นี่มันก็เบิ่งนี่ยังใหญ่ใส่ลายอยู่มึงเนี่ย
โอ้ย 716เลขธูป716
ฮะ
ยายเลขธูปเอาขึ้นมา716เอาท่านผู้ชมเลขธูปผู้ใดมักอันใดก็ตามเด้อ้
มึงเด็กทุ่มเด อ
มักอันที่อันพากันเห็นก็ตามมักอันเลขธูปก็ตาม
617 716
716 617นะคะท่านผู้ชม
งามอยู่เด้ล่ะ
อ่ะ16นะจ๊ะ ผู้ใดชอบก็ตามนะท่านผู้ชม เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ
16 61 17 71
71มีในสูตรเด้ แต่ว่าคือบ่สวบ
617
ยายมวย
ฮะ
ปู่เอ้ยถ้าสิแม่นอีหลีก็ขึ้น
นี่เลยนี่
เสียงขึ้นเสียงขึ้นมา ให้เขียวอึมลืมคือเที่ยวนั่นแน่
นี่เป็นหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งเป็นห้าเป็นสี่
จ้ะ514
ไอ้เรียกขึ้นใส่ลายมึงก็เบิ่งซอยกันแน่ตามึง
เจ้าหั่นตัว
นี่เดี๋ยวคักนี่
มาเขียนขึ้นคักแท้ ตาเฮาคือมองบ่เห็นคัก
นี
ยาย
่นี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 ่
514 7514บ่แม่นเฮาเห็น5เป็น6บ่โอ้ยบ่แม่นเห็น 6 เป็น 5ถือกันกับเลขธูปเลยเด้นี่ถ้าแม่นนั่นน่ะ
โอ้ยกระจักแล้ว
เฮ้ยยาย ท่านผู้ชมเอ้ยก็เอาส่องดูช่วยกันเนาะ แต่ว่าหลานน้อยเห็น5เด้ล่ะยาย
บ่
เออ น้องปอเห็น5
เดี่ยงแจ้ง จะคำคือเดี่ยงแจ้งงาม
เอ้า มีหน่อยเดี๋ยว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  อีปวนบอกว่า85เด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันนี้เออข่อยมองไปเด้อปิดไฟกันนะเป็นไง
แม่นอยู่บ่
เอา
พญานาคเนาะ
เปิดไฟก่อนท่านผู้ชมบ่เห็น เดี๋ยวเด้อเสียวให้เบิ่ง อุ้ย
โอ้ย
นี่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 
154
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจอยู่ว่า154นี่อันนี้ จำผู้ใดเบิ่งคลิปจะได้ยินว่าหลานน้อยบอกว่าเห็นห้าแล้วเพิ่นก็เลยเห็น85นี่ยาย85มึงเกิ่งเลย
อืม
นี่ ยายเห็นบ่เปะเลข 8ไหมคะท่านผู้ชมยะ
อืม
นี่ แอดกำลัง จะจบคลิปเด้ เพราะว่าพากันเห็นอยู่นี่เห็นหยังก็ยายเห็น7เห็น5เห็น 1เห็น4เนาะ
อืม อืม
แล้วบัดทีนี้แอดกำลังจะลุกตำตาตึงเลย85ท่านผู้ชม
อืมนี่สิ เออ
เออ
โอ้ยมันยังมาไต่หัวเนาะบัดนี้ หมดบ่
เป็นคือจังงั้น วันที่1เลยนะ มื้อนี้ก็วันอิหยังก็วันศีลน้อยเนาะ นี่ฮะท่านผู้ชมมีใครเห็นบ่
วันนี้วันศีลน้อยมาขอปู่เลขลาวมื้ออื่นวันที่ 6
85 นะคะ 8กับ 3ตัวเดียวกันหลานน้อยบอกว่าพุ่นเด้ หลานก็ได้เนาะ อ่ะท่านผู้ชมคะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูเนาะ
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ